ขอสวัสดีผู้ที่มีหัวใจเดียวกันครับ ขอบคุณดอกไม้งามๆหลายๆครับ ขอบคุณพี่น้อง อำเภอดอนมดแดง ขอบคุณพี่น้องทั้งบ้าน ที่ติดตามการไลฟ์สดอยู่ พี่น้องครับ มือนี่เป็นมือสุดท้าย ของการหาเสียงหาคะแนน เป็นมือสุดท้าย ที่พี่น้องต้องพิจารณา ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ สี่ปีเลือกเทื่อหนึ่ง แต่รอบนี้มันสามปีกว่าๆเพราะว่านายกเพิ่นลาออกก่อน เฮ็ดให้พี่น้องต้องยากสองเทื่อ ยากบ่ปานใด แต่สำคัญ พี่น้องนั่งอยู่นี่ต้องเสียเงินฟรีๆของภาษีประชาชนเกือบหนึ่งร้อยล้านบาทปรบมือให้มันแหน่ บ่บอกกะฮู้ว่าผู้ใดลาออกก่อน นึกว่าสิเศร้าเลย มาสมัครใหม่คือเก่า นึกว่าเราป่วย ถ้าแบบนี้แสดงว่าบ่ให้ความสำคัญกับพี่น้อง เพราะพี่น้องตั้งจิตตั้งใจกา พี่น้องตั้งจิตตั้งใจอยากให้ไปเฮ็ดงานแม่นบ่ครับ เพราะ ไปแล้วบ่แม่นเจ้านายประชาชน ประชาชนนั่งอยู่นี่คือเจ้านาย แม่นบ่ครับ เพราะว่าหยัง รับเงินเดือน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สี่ปีสามล้านกว่าบาท ซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องเกษตรกรนั่งอยู่นี้ เสียงภาษีเสียภาษีให้ภาษีหน้าภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าไฟฟ้าเติมน้ำมัน แฟบสบู่ยาสระผมแปรงสีฟันแมนเบิดทุกบาท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียดายเงินร้อยล้านบ่ครับ เอาไม่เฮ็ดทางเมื่อหน้าพี่น้องอำเภอดอนมดแดงแล้วเกือบเบิดอำเภอพุ่นเด้แมนบ่ครับ เบิ่งที่ล่ะครับ มันต้องให้ความสำคัญกับพี่น้อง เว้าแล้วก็ขอแนะนำโตซะก่อน มันเหมือนวังหัน ชื่อว่าสิทธิพลเลาหาวนิชครับ ชื่อว่าน้อย คนบ้านหัวเรือนี่ข้ามฟากข้ามทางลาดยางไปนี่ กับพ่อกันแมนบ่ครับ อายุสี่สิบปีครับ เคยเป็นรองนายกมาก่อน พี่น้องถามว่าแต่กี้คือบ่ทันเฮ็ดเฮ็ดจังไดล่ะเขาบ่ทันได้สั่งเฮ็ดบ่ได้นี่บ่แม่นนายกแม่นบ่ครับ นั่งอยู่สามปีอยากเฮ็ดนั่นอยากซอยเกษตรกรอยากเฮ็ดสุขภาพอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่ได้แล้วเขาบ่ให้เฮ็ด เขาให้เส้นแต่เงินเดือนข้าราชการซื่อๆคิดอยากเฮ็ดซอยพี่น้องเกษตรกรอยากเฮ็ดชลประทานระบบท่ออยากเฮ็ดโดรนการเกษตรอยากเฮ็ดรอบพ่อสอตอก้าวหน้า อยากเฮ็ดอยู่ไสกะใกล้หมอ บ่ต้องไปแออัดอยู่โรงพยาบาลไง มันเฮ็ดบ่ได้ได้แต่คิด อยากเฮ็ดสนามกีฬาให้เยาวชน อยากส่งเสริมการท่องเที่ยว เฮ็ดบ่ได้จักอย่างครับ เพราะว่างบประมาณทั้งเบิด เอาไปเฮ็ดแต่ถนนสั้นๆทั้งเบิด เอาผู้ใดเห็นในอยู่ดอนบัวแดงถนนสั้นๆเอายกมือผมเบิ่งเนี่ยเอายกเบิ่งผมว่าเห็นเอายกโลดบ่ต้องอายเจ้าของครับถนนโคลอแกแลยกมือเลยครับยกมือเบิ่งแน่ พี่น้องเห็นเบิด นี่แหละครับพี่น้อง มือนี่วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมแล้วหาเสียงได้ฮอดหกโมงแลง แล้วมืออื่นแปดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลงเป็นมือที่พี่น้องต้องตัดสินใจดีๆ ให้เป็นแล้วรอบบังหันยังล่าออกก่อน สิว่าร้อยล่าออกอีกบ่เบิดเงินซื่อๆอีกบ่พี่น้องแม่นบ่ เป็นไปสองสามปีไปล่าออกอีกเฮ็ดจังไหนแม่นบ่ครับ คือสิไว้ใจได้เพราะว่าเห็นเฮ็ดมาแล้วแม่นบ่ครับ พี่น้องต้องให้โอกาสลูกหลานคนรุ่นใหม่เบิง เฮาเลือกเพื่อโตเฮามาโดนแล้ว ลองเลือกเพื่อเจ้าของเบิงรอบนี้ได้บ่ครับ เป็นหยังหูบ่ครับ ถนนท่านว่ามันดีนั่นบ่ เดี๋ยวนี้อุบลราชธานีพี่น้องหูบ่ ถนนเขาจัดอันดับอันดับที่เจ็ดสิบห้าของประเทศไทยปรบมือให้คนอุบลแน่ เหลืออีกสองจังหวัดกะที่โปก ดีใจบ่ครับในที่สองจากท้ายตาราง และสำคัญกว่านั้น ค่าครองชีพของเฮา หกพันหกร้อย บาทต่อเดือนต่ำกว่านั้นอีก อยู่ที่อันดับที่หกสิบเจ็ดของประเทศไทยปรบมือให้เจ้าของอีกแน่ ใกล้ที่โปกอีกแล้วเหลืออีกสิบจังหวัด เฮามีแหล่งท่องเที่ยว มากมาย สามพันโบก แพสิรินธร ช่องเม็ก เขมราฐ พัทยาน้อยมีเบิดทุกอย่างครับ แสงแรกก่อนไผได้ได้สยาม แต่บ่มีไผไปส่งเสริมแมนบ่ครับ แต่พรรคประชาชนนี่ สิทธิพลนี่ ลูกหลานอุบลนี่ จะส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิญคนต่างชาติเข้ามา เชิญคนต่างจังหวัดเข้ามาเที่ยวอุบล และพี่น้องนั่งอยู่นี่จะได้หยัง หนึ่ง เกิดการจ้างงาน สร้างอาชีพให้ลูกหลานบ้านเฮา พ่อแม่พี่น้องนั่งอยู่นี่ผมเชื่อว่ามีลูกมีหลานเบิด ส่งให้เรียนหนังสือตั้งแต่อนุบาลจนจบปริญญาตรี เบิดไปจักล้านแม่นบ่ครับ ตั้งแต่มือละเศร้าจนเป็นมือละหลายร้อย จนกว่าเพิ่นจบปริญญาตรีแล้ว เดี๋ยวนี้หางานเดือนละหมื่นก็หายากแม่นบ่ครับ ถ้าแหล่งท่องเที่ยวเกิด มีการจ้างงาน ลูกหลานบ่ต้องไปเฮ็ดกรุงเทพ ลูกหลานก็เฮ็ดได้อยู่ในเมืองอุบล กลับเลิกงานมากก็เห็นหน้าพ่อหน้าแม่หน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แนวนี้แบบนี้ดีบ่ครับ เฮาต้องสร้างงานสร้างอาชีพให้ลูกหลานเฮา สั่นสิส่งให้ไปจบปริญญาตรีเฮ็ดหยัง ให้เฮ็ดนาอยู่บ้านเลี้ยงควายสิบ่ดีกว่าบ่ แม่นบ่ครับ เฮาให้มีการศึกษาแล้ว ต้อง ให้มีอาชีพให้ลูกหลานบ้านเฮา ต้องซอยกัน เที่ยวนี้ต้องเลือกเพื่ออนาคตลูกหลานเฮา เที่ยวเก่าบ่ว่ากันที่ผ่านมา ร้อยสองร้อยสามร้อยเงินบ่มากาบ่เป็นแม่นบ่ครับ แต่เที่ยวนี้เอาไหม เฮาสิเลือกเพื่อลูกหลานเฮา เอาบ่ว่าบ่เอาเอา ไผมาให้ก็เอา แม่นบ่ครับ บ่ได้ไปเขียนหนังสือขอได้เนาะแม่นบ่ครับ บ่ได้ขอเขามันบ่แม่ เขามาให้เองสมมุติดอกว่าเห็นต่างจังหวัดเขาเว้ากัน จักเขาให้บ่ให้ผมบ่ฮู้ เห็นแต่ต่างจังหวัดเขาเว้ากันว่าห้าร้อยสามร้อยแต่ผมบ่ฮู้ อยู่อุบลอาจสิบ่มีก็ได้ แต่พรรคประชาชน บ่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงแน่นอนแต่ขอไปทำงานรับใช้พี่น้องคนอุบลราชธานีได้บ่ครับ พี่น้องครับ ถ้าอยากได้การเมืองโปร่งใส ตรวจสอบได้ใส่ภาษีพี่น้องให้คุ้มค่าที่สุด เงินเดือนเดือนละเจ็ดหมื่นห้าพี่น้อง เงินเดือนผู้นั่งผู้ยืนอยู่นี่ท่านได้เป็นนายกเดือนละเจ็ดหมื่นห้า สี่ปีสามล้านกว่าบาท ใส่ซองผ้าป่าก็เบิดแล้ว มันเบิดจังหวัดอุบลแม่นบ่ครับ สังฆทานก็มาหาพี่หาน้อง แต่ถ้าสมมติว่าคือต่างจังหวัด เขาให้สามร้อยห้าร้อย ต้องแจกเจ็ดแสนคะแนน เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบล้าน ค่าจัดตั้งค่ารถแห่รวมรวมแล้วสามร้อยล้านบาท มารับเงินเดือนสามล้าน พี่น้องเป็นพี่น้องสิเฮ็ดอยู่บ่ เฮ็ดหน้าเบิดสามร้อยมาเกี่ยวเขาเอาสามบาท พี่น้องสิเฮ็ดอยู่บ่แม่ใหญ่ เฮ็ดบ่ บ่เฮ็ดแท้แท้คำว่าโปร่งใสต้องเลือกตั้งแบบนี้ล่ะครับ ให้พี่น้องซอยเบิ่งนโยบาย ซอยเบิ่งบุคลากรของพรรคเฮา ถ้าเลือกน้อยสิทธิพล ได้พรรคประชาชน ทั้งพรรค แถมมากก็ดันอีกได้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ซอยหาเสียงของผม ได้เอกธนทรผู้ซอยหาเสียงของผม เพิ่นมาแต่ญี่ปุ่นเมื่อก่อน มาซอยผมเมื่อวาน เพื่อเตรียมไปเชิญนักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่น มาเที่ยวประเทศไทยเฮามาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีเฮาปรบมือเพิ่นแหน่ ถ้าพรรคประชาชนถ้าสิทธิพลได้เป็นนายก มีการสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นแน่นอน แต่ตอนนี้ณมือนี้ ยังพอมีเวลา เป็นร่องเขาอยู่นิดเดียว นิดเดียว แม่นิดเดียว หลักพัน นั่งอยู่นี่หาร้อยคนนี่ ถ้าลบไปซอยหาแน่กลับบ้านไปนี่ผู้ละสิบเสียงนี่ ได้หาพันคะแนนสนะเขาแน่นอนปรบมือเจ้าของแน่ ขาดอยู่หน่อยเดียว นิดเดียวแม่ พี่น้องจังสิบ่เสียใจ เลือกพรรคก้าวไกลเดิม ได้สิบสี่ล้านกว่าเสียง ได้สสร้อยห้าสิบกว่าคน เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ พี่น้องอุบลซอยกาสามแสนสองหมื่นคะแนน ว่าสิเอาพิธาไปเป็นนายก ไปจับมือกับเขา กับสีแดงๆ เขาบอกว่าสิให้เป็นนายก แม่นบ่ครับ เห็นบ่ สุดท้ายบอกว่าเศร้ากันเฮาว่าสั่นว่าแมนบ่แบบนี้ ได้อันดับหนึ่งแต่ถือปล้น บ่เป็นหยัง สำคัญกว่านั้น บ่ได้เป็นแต่ถือตัดสิทธิ์การเมืองอีก สิบปี ยังบ่เป็นหยังอีกยุบพรรคก้าวไกลอีกแม่นบ่ครับ คิดว่าสิเบิดบุคลากรไป เฮาตั้งขึ้นมาทันทีเป็นพรรคประชาชนแถมได้บุคลากรที่มีความสามารถแถมได้พิธา สิมาเหตุการณ์ซอยคนอุบลราชธานีอีกแบบนี้ดีบ่ครับ มากกว่านั้นอีกได้เอกธนาธรมาซอยคนอุบลอีกเอาบ่ครับ ถ้าพี่น้องอยากให้พิธา อยากให้ธนาธรมาเหตุการณ์ซอยคนอุบลถ้าลิโตนเพิ่น อยากให้เพิ่นเป็นนายกประเทศไทยมันบ่ได้เป็น เอามาซอยงานคนอุบลได้บ่ครับ ได้บ่ ยี่สิบสองท่านว่ากาเบอร์ ยี่สิบสองท่านว่ากาเบอร์ ขอบคุณหลายๆครับ สัญญาครับผมได้บ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมยังเป็นร่องเขานิดเดียวซอยหาได้บ่ ซอยได้บ่แม่ บ่ขอหลาย หาเสียงสิบเสียงผมก็พอใจ ได้บ่ครับ ถ้าได้เศร้าเสียงแห่งดี ผู้ยังคนยางมากคอยเห็นเจ้าอยู่ตลาดเจ้าว่าคอยขอสิบ คอยหาให้เจ้าได้ร้อยคนเด้อเอาซื้อมาให้เบิ่งอีกเบิ่งตี้เพิ่นไปจดเพิ่นอยากให้เป็นแม่เอ้ย เขียนซื้อว่านั่งนั่นนั่งนี่ลงลายเส้นมาพร้อมจีกาเบอร์สองเพิ่นว่า บ่ได้แจกเงินเพิ่นก็สิเลือก สิโตน อยากให้เป็นอย่างจนหน้าแลหน้าดำเบิดแม่เบิ่ง พูน เบิ่งครับนี่ท่านบ่เชื่อเบิ่ง จากเขาคอลอนแชนแลนได้ลูกเบิ่งเตี้ยพี่ เบิ่งมือจนแหล่เบิดนี่เบิ่ง เชื่อบ่เชื่อก็เบิ่งนี่แหละครับนี่ อยากเฮ็ดอยากเป็น และสำคัญที่สุดถ้าผมได้เป็น ผมบ่ลาออกก่อนแน่นอนพี่น้องครับ ฝากนะครับ
คุณพิธาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
มื้อนี้ สุดท้ายแล้ว พี่น้องต้องตัดสินใจ ผมเชื่อมั่นว่า คนดอนมดแดงเป็นต้นกำเนิดเมืองอุบล เชื่อมั่นว่าเอาลูกหลานคนอุบล ไปเป็นนายกได้บ่ครับ ผมไปกราบเพิ่นแล้ว มื้อนี้ก็จะไปกราบเพิ่นอีก เพิ่นไปบอกเพิ่นไปฝัน ว่าสิเอาบักน้อยๆละ ไปบริหารจังหวัดอุบล สาธุให้แน่ครับ นี่แหละคือต้นกำเนิดเมืองอุบลอยู่นี่เป็นหยังคือต้องเอาพิธามานี่ เพราะว่าให้มายืนยันการันตีว่า ถ้าพรรคประชาชนได้เป็นนายก พิธาต้องมาซอยคนอุบลแม่นบ่ครับ สุดท้าย พี่น้อง บ่ขอหยังหลาย ขอกลับไปเล่งมือซอยได้บ่ครับ ได้บ่แม่ แม่นี่แห่งหาได้หลายแม่นบ่แม่เอาจักร้อยได้บ่ครับ ได้หลายกว่านั้นบางทีตบมือให้เราแน่ สุดท้ายนะครับผมบ่มีหยังให้ มีแต่หัวใจดวงน้อยๆนี่ ที่กล้าลุกขึ้นสู่กับบ้านใหญ่นายทุน ในข่าวบ่มีราคาเลยเป็นตะลิโตนคักๆเว้าข่าวมามีแต่เบอร์อื่นๆจักบักน้อยอยู่สาย แม่นบ่ครับ จักมันอยู่ใสเว้าแต่ผู้อื่น เห็นมันว่าเป็นเห็นมันว่าเป็นลูกชาวนาบ่ แม่นบ่ครับ อย่าดูถูกชาวนาเด้อ นั่งอยู่นี่ไผเป็นชาวนา ยกมือเบิ่งแหน่ อย่าดูถูกชาวนา ตบมือเพิ่นแหน่ เพิ่นดูถูกชาวนา เพิ่นบ่ให้ราคาชาวนา ลูกหลานชาวนา ขอเฮ็ดเพื่อชาวนาได้บ่ครับ อย่าดูถูกเงินสองร้อยสามร้อยอย่าดูถูกเกียรติศักดิ์ศรีชาวนา ขอเฮ็ดให้เขาเบิง มืออื่นสามทุ่มเขาฮู้ ว่าลูกชาวนานี่มันจะได้เป็นนายกบ่ ฝากพี่น้อง สุดท้าย ผมสุดท้าย ท่านได้เป็นนี่ ผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด ตามที่สมอยากเป็น จะตั้งจิตตั้งใจซอยทำงานเพื่อพี่น้องดอนมดแดงสิตั้งจิตตั้งใจซอยคนอุบล สิรับใส่คนอุบล สมกับอยากเป็น นโยบายต่างๆที่พี่น้องเห็น จะเร่งเฮ็ดให้ออกมาให้เร็วที่สุด สิบ่ตัวพี่ตัวน้อง สิขอทำงานแบบ โปร่งใสสิขอทำงานใส่ภาษีพี่น้องให้คุ้มค่าที่สุด พี่น้องครับผมสิทธิพล ต้องขอบคุณหลายๆที่มาฟังนโยบายจากผม มาร่วมตัดสินใจมาร่วมเปลี่ยนแปลงอุบลราชธานีไปนำกัน ผม ต้องขอฝาก ซอยนะครับเด้อ ซอยชาวนาน้ำกันซอยชาวสวนน้ำกัน มันจังสิได้เป็น เฮ็ดให้เขาหงายหลังเลยสามทุ่ม สุดท้ายผมสิทธิพล ลหวณิชขอขอบคุณครับ